Herday วันของเธอ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยรัชดา เรื่องรถไว้ใจผม Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน สิบ ปี
สาวโคราชเด็กอู่ต่อรถอีแตนอินเดียนเอเอหญิงเอเชียคนแรกแข่งขันจักรยานยนต์โบราณรายการใหญ่สุดในอเมริกา ขี่โหด สิบหก วัน หกพัน กิโลเมตร ห้ามใช้มือถืออุปกรณ์นำทางใดๆ รถพังซ่อมเอง สาวรายนี้ดังมากในวงการ จนชาวต่างชาติยอมรับ เผยกว่าจะมีวันนี้ผ่านความลำบากมาอย่างมากมาย ไปทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นกันเลยค่ะ
บึนบึน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ Her Day ค่ะมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาเที่ยงครึ่งแบบนี้นะคะพบกับดิฉันค่ะผัดไทยหน้ามนคนน่ารักค่ะ
ส่วนน้ำฝนนะคะ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างเป็นบางวัน สวยหรือเปล่าให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินละกันนะคะ
อุ๊ย <laughs> ค่ะ
อ่ะแต่แน่นอนที่รู้ๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นสาวเท่สวยและสตรองมากๆนี่แล้วก็โด่งดังมากๆนะแม่ในวงการรถแข่งโบราณ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นนะคะทำความรู้จักกับเธอไปเล็กน้อยละ
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะจะมารู้จักกับเธอมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
พื้นเพเดิมเนี่ยเธอเป็นสาวโคราชนะแล้วก็ไปโด่งดังไกลในแวดวงรถโบราณที่สหรัฐอเมริกาเลยวันนี้ค่ะทีมงานของเรานะก็อยากให้คุณผู้ชมอ่ะได้รู้จักเธอมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นการติดต่อกันผ่านซูมสัมภาษณ์ผ่านซูม
ค่ะ
แต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้ Exclusive มาก
ใช่ค่ะ
ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่กับเธอแล้วนะคะ
ใช่
ขอต้อนรับคุณกาญจนาหรือคุณเอเออินเดียนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอเอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะบอกว่า Good morning หรือ good หรือว่า Good night ดีคะเอขาที่นั่น
<laughs>
อีกนิดนึง
กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งสามสิบห้านาทีแล้วค่ะ
นี่ไงตีหนึ่งครึ่งแล้วเราก็ต้องขอบคุณมากๆนะที่สละเวลาช่วงนอนแบบนี้นะคะ
ขอบคุณมาก ค่ะ
มาสัมภาษณ์กับพวกเราในรายการ
ค่ะ
Her Day ของของเรากันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ น้องเอขาเป็นยังไงมายังไงคะถึงได้เป็นหญิงไทยคนเดียวที่เข้าไปแข่งขันในรายการนี้ เพราะเห็นบอกว่าที่เหลือเนี่ยเขาบอกมีผู้หญิงผ่านเข้าไปสี่ท่านใช่ไหมคะสี่หรือสามนะ
สี่คนค่ะ
สี่คน
สี่คน
สี่ค่ะสี่
สี่คนแล้วก็เป็นเป็นฝรั่งหมดเลยนะมีเอนี่แหละเป็นหญิงไทยคนเดียวเออ
ค่ะ อืม อ๋อ
เป็นคนเป็นผู้หญิงเอเชียคนแรกด้วย
ทำไมถึงผ่านเข้าไป
เป็น
โอ้โห
อ๋อเป็นคนแรกด้วยนะ
ใช
คน่แรกด้วยของการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ของโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้พี่เอเอเล่าที่มาที่ไปของการแข่งขันนี้ให้เราได้ฟังได้ไหมคะว่าเราไปแข่งขันได้ยังไงอือหือ
คือจริงๆแล้วการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นความฝันของเรามาตั้งแต่แปดปีที่แล้วนะคะแปดปีที่แล้วก่อนที่เราเข้ามาอยู่ในวงการนี้ก็เอ่อคือแปดปีที่แล้วเราก็มองดูแล้วเราก็เคยคิดพูดกับตัวเองนะคะตอนนั้นยังไม่มีรถคันนี้ด้วยซ้ำก็เคยพูดกับตัวเองว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะมีเราอยู่ในนั้นก็คิดคิดไว้ประมาณนี้อะค่ะแล้วเสร็จแล้วพอมาปีนี้ปีที่แล้วนะคะตอนที่มีการเริ่มคัดเลือกเราก็เลยส่งชื่อเข้าไปเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้รถที่จะ
ค่ะ
qualify จะต้องมีรถอายุที่ผลิตก่อนปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์แล้วรถเราเป็นปีหนึ่งเก้าสองแปดพอดีเราก็เลยส่งชื่อเข้าไปเขาก็จะตรวจสอบประวัติดูว่าเราเป็นใครอะไรเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งอะค่ะพอดีก็มีคนพูดปากต่อปากอย่างทั่วถึงเขาก็เลยเลือกเราเข้าไปเขาติดต่อเข้ามาแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เลือกเราเข้าไปแข่งค่ะ
แล้วแล้วตอนคัดตัวเขาคัดยังไงคะคุณเอ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูน่าจะดูประวัติของเรามากกว่าค่ะน่าจะดูประวัติการการอยู่ในวงการรถจักรยานยนต์โบราณของอเมริกาเอ่อเราเป็นใครทำไมถึงมีคนพูดถึงเยอะขนาดนี้และ
ค่ะ อืม
เรื่องราวส่วนตัวของเราเราที่เขาขอให้เราส่งเขียนไปมันน่าสนใจว่าเรามาอยู่อเมริกาได้ยังไง
อืม ค่ะ
เรื่องราวของเรามันน่าสนใจกว่าคนอื่นเราเลยถูกได้รับคัดเลือกเข้าไปค่ะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะลงแข่งขันต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติพร้อมแล้วเขาก็คัดเลือกอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมคะพี่เอเอ
ค่ะ เออ
ถูกต้องค่ะถูก
อืม
รถ
โอ
ต้องค่ะ
โบราณ
้
รถโบราณนี่ก็คือจะต้องเก้าสิบปีขึ้นไปถูกไหมคะอายุรถ
อืม
ถูกค่ะในแต่ละปีจะกำหนดไม่เหมือนกันค่ะส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เกือบจะร้อยปีขึ้นไปทั้งหมดละค่ะ
อ๋อ คุณเอขาแล้วเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อการแข่งขันเอ่อโปรแกรมเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะ คือประวัติเริ่มต้นเลยมันเริ่มต้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อ Cannonball Baker นะคะซึ่ง Cannonball Baker ถ้าพูดแบบสมัยใหม่ก็คือเป็นคนทดสอบรถในแบรนด์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือทดสอบสมรรถภาพของรถว่าโอเคไหนลอง train ตัวเองสักสามวันแบบไม่นอนไม่หลับไม่นอนสามวันสามคืนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าออกไปกับสมรรถภาพของรถยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ได้ระยะเวลากี่ไมล์มันก็เลยเป็น inspiration ให้แต่คนหลายๆคนว่าเฮ้ยรถที่ถูกมนุษย์ใช้มันสมองของคนคนหนึ่งสร้างขึ้นมาเนี่ย machine ตัวเนี้ยมันพาเราไปถึงจุดไหนมันก็เลยเป็นคนทำมาตั้งแต่สมัยคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกเริ่มต้นกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ
อืม ค่ะก็คือการแข่งขันนี้มีมาอยู่แล้วนานแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็น อ่า การแข่งขันโปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากๆในสหรัฐอเมริกานะคะ
ใช่
อ่า
แล้วก็ถือว่าเป็นความฝันของคุณเอเอที่จะได้ลงแข่งขันในครั้งนี้
ถูกต้องค่ะ
เออ
ด้วยนะคะ
จ้ะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การแข่งขันรถโบราณนะคะ มันแตกต่างจากการแข่งขันรถในปัจจุบันนี้ยังไงอะคะ เส้นทางระยะเวลาหรือว่าความยากลำบากนั้นมีจุดไหนบ้างคะพี่เอเอคะ
อืม ค่ะ
การแข่งขันรถจักรยานยนต์โบราณหนึ่งรถรถจักรยานยนต์โบราณมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
machine สมัยนั้นกับสมัยนี้มันแตกต่างกันมากนะคะ
ค่ะ
อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้น็อตทุกตัวสามารถหลุดได้ตลอดเวลาเส้นทางที่เราไปเขาจะเลือกเส้นทางที่ยากลำบากเพื่อที่จะทดสอบสมรรถภาพของคนและสมรรถภาพของจักรยานยนต์โบราณ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะทางก็จะไกลแล้วก็ทุกครั้งที่เราขี่ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องซ่อมรถของเราเองเพราะรถมันไม่เหมือนสมัยใหม่อยู่แล้วกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บเราไปได้เลยแต่นี้ไม่ใช่เราคลิกสตาร์ทตลอดเวลาแล้วเราก็ต้อง
อืม ค่ะ
make sure ว่าเครื่องยนต์ต้องวิ่งในระยะเวลาเนี่ยในระยะเวลาสิบหกวันของ A ของ A เนี่ย
ค่ะ
เอ ก็จะพยายามประหยัดกำลังรถให้ได้มากที่สุดเพราะมันจะต้องใช้เวลาระยะเวลา
โหต้องวางแผนเนาะ
อืม
ใช่ต้องมีการวางแผนค่ะว่าระยะเวลาสิบหกวันเนี่ย
ค่ะ
เอ จะพยายามไม่ push เครื่องยนต์ให้ทำงานหนักเกินไปเพื่อที่จะไม่เกิดการไฟไหม้เครื่อง
อืม
ค่ะ
และมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะบางทีสตาร์ทรถ
อืม
machine สมัยก่อนถ้าสตาร์ทรถบางทีมันก็ take off ของมันไปเองรถชนก็มีค่ะ
ค่ะ
อ๋อมัน
ก็
ค่ะ
ก็
แรง
เออ มันมีข้อจำกัดบางอย่างเนาะ
มันมัน
อืมแต่ว่า
<laughs> มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องวางแผน
น้องเอจ๋ารถมันกี่ซีซีอะลูกรถกี่ซีซีคะ
ของ เอ มันคันนี้มันเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีค่ะ
อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีแล้วยังหนักอีกใช่ปะ
ค่ะ อืม อ่ะ อืมคัน
เนาะ
คันโตด้วย
น้ำหนักก็อยู่น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าร้อยพาวค่ะ
หนูแข็งแรงเนาะ
ไม่เกินนั้น
อ๋อ
เออ
แล้วต้อง ต้องถามก่อนเลยว่าทำไมถึง
ค่ะ
passion ในเรื่องนี้อะคะ ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่า อ่ะ รถคันนี้ไปเจอมาได้ยังไง แสดงว่าเราก็ต้องถูกใจรถโบราณอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ อืม
ถูกต้องค่ะตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่เมืองไทยนะคะแล้วก็มีความหลงใหลกับรถจักรยานยนต์โบราณอยู่แล้วแต่สมัยนั้นเงินเรามันไม่ถึงจุดที่จะไปถึงจุดนี้โอกาสมันไปไม่ถึงเราก็เริ่มต้นด้วยการขี่เวสป้าโบราณสกูตเตอร์โบราณมาก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
จนเลยมีโอกาสมาที่อเมริกาพอเรามาที่อเมริกาเรารู้อยู่แล้วว่าแบรนด์อเมริกันโดยแท้เนี่ยก็คืออินเดียนเราก็เริ่มรู้เราก็เริ่มตามหารถในฝันของเราก็คือคันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ได้มาเมื่อหกปีที่แล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ ถ้าบอกว่าแบรนด์อเมริกาแท้โดยแท้เริ่มต้นเนี่ยคืออินเดียนเอาแล้วที่ฝนถามแม่ล่ะ
อ่ะ อย่าง อย่างสมมุติถ้าเราที่รู้จักกันอย่าง Harley อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮาเล่อย่างเงี้ยล่ะคะ ฮาเล่มา
อืม
ค่ะฮาร์เลย์นี่
ทีหลังเหรอคะ
มาทีหลังค่ะ ฮาร์เลย์นี่
ค่ะ
โห
ก่อตั้งปีหนึ่งเก้าศูนย์สาม นะคะ ปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สาม
อืม
อินเดียนนี่ก่อตั้งเมื่อปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
โอ
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
้
เพราะฉะนั้นเป็น foundation ของใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เป็น foundation ของ American Brand โดยแท้ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะโอ้แสดงว่า
อินเดียน
ค่ะ
คนที่เร่น เล่นรถมอเตอร์ไซค์โบราณก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับแบรนด์นี้
ค่ะ รู้จัก ขอย้อนไปที่การแข่งขันอีกนิดหนึ่งนะน้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอนะเห็นบอกว่ามันเอ่อเขาบอกว่าเอ่อขั้นตอนในการแข่งขันเนี่ยมันเป็นแบบโอ
ได้ค่ะ
s คูลใช่ไหมคะคือคือทุกอย่าง
Old school สุดๆ
อธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่ามันโอไปขนาดไหนคะ
อืม
ก็คือไม่อนุญาตให้ใช้ จี พี เอส ใดๆทั้งสิ้น หรือ
ค่ะ
อืม
ว่าเครื่องมือการที่จะช่วยนำทางไม่อนุญาตให้ใช้
ค่ะ
จะใช้เป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
กระดาษ
paper map เป็นใช่ค่ะเป็น
Map ค่ะ เป็นแผนที่นะคะ
ถูกต้องค่ะเป็นแผนที่กระดาษที่เขาแจกให้ตอนเช้า
ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าถนนเส้นไหนที่เราจะไป เราจะรู้แค่ตอนเช้าเท่านั้น เขายื่นให้เรา เราก็มีเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีที่จะหมุนเข้ากล่อง
โอ้โห
อ่าตัว map holder
ค่ะ
เราต้องดู แล้วก็ต้องดู เอ่อ ตอนนั้นแหละค่ะ ที่เราจะรู้ว่าเราจะไปทางไหน
อ้อ
แล้ว map ก็จะพยายามทำให้เราหลง
ค่ะ
คือ main main ของมันเลยเนี่ย ตัวสำคัญของมันคือการดูแผนที่
ค่ะ
คือเขาจะก็จะมีคนหลงเยอะ
อืม
ถ้าเกิดหลงปุ๊บ เราก็จะไม่ไม่สามารถไป stop เวลาได้ตามทันเวลาทุกคนก็จะเสียคะแนน
อ
เพราะฉะนั้นต้องมีสติตลอดเวลา
ื ม ค่ะ
ในการขี่รถจักรยานยนต์และดูแผนที่
ค่ะ
อ๋อแปลว่าในแต่ละช่วงเวลามีคะแนน
ค่ะ
อืม
หมดเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
มี
มีค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ระหว่างทาง
และหนูก็ทำไม่เสียสักสักช่วงเลยใช่ไหมเห็นได้ได้ข่าวว่าคะแนนเต็มเต็ม
ไม่เสีย
โอ้
มันยากนะ
คะแนน
ใช่
ฝน
เต็มค่ะเก็บทุกไมล์ใช่ค่ะ
แม่ คือการการ
ก็เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์โบราณที่เขามีค่อนข้างมีข้อจำกัดต่าง
ค่ะ
ๆ และเห็นบอกว่าขี่ไป ถ้าหากว่ารถมีปัญหาเราก็ต้องซ่อมเองแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าใน
ค่ะ
ต้องซ่อมเอง
จุดๆนั้นด้วย อืม
ทำเองทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะต้องซ่อมเอง
ค่ะ
อ๋อมัน
ค่ะ
ทำเองค่ะ
มันยากขนาดนี้ไงเขาถึงได้รางวัลมาเอ่
ใช
อโชว์หน่อย
ให้คุณเอเอเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รางวัลที่ได้รับค่ะ
รางวัลที่ได้รับนะคะ เป็นธงค่ะ เป็นธง
อืม
Made in ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็ธงนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องอย่างที่บอกค่ะ ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค สภาวะอากาศ ระยะทางเนาะไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งต้องตื่นตอนเช้า แล้วก็ทำอย่างทุกๆวัน คือฝืนร่างกายตัวเอง
ค่ะขนลุก
มันเป็นการแข่งขันแบบ endurance เพื่อที่จะทดสอบสมรรถภาพร่างกายของตัวเองว่าเราจะทนได้เท่าไหนในระยะเวลา
อืม
สิบหก วันนะคะ
ค่ะ
นี่คือ A A ได้มาเป็น perfect score นะคะ
โอ
ก็
้
การแข่งขันนี้เริ่มต้นออกมา แปดสิบแปด คนมีเพียงแค่ สามสิบสาม คนเท่านั้นนะคะ ที่ complete แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ A ได้เข้าหมายเลขที่ได้เข้าที่ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวย
ค่ะ โอ้ perfect score อื
perfect score ด้วย
ม
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจมาก
ค่ะ โอ้โฮ
ภูมิใจด้วย
เราก็ภูมิใจด้วยนะคะอืม
ใช่ มันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการเผชิญกับเป้าหมายของตัวเองใช่ไหมน้องเออันนี้เป็นเรื่องของการวางเป้าหมายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมเออ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็
ไปถึงแล้วมันมันสุดจริงๆค่ะมันมันมันอธิบายไม่ถูกค่ะ
อื ม
รู้แค่ว่าน้ำตาไหลตอนที่เข้าเส้นชัย
ค่ะ เนาะ ฝนเชื่อว่าตอนนี้หลาย
อ๋อ
ๆ คนค่ะ ก็มีหลายคนแหละที่หลงใหลในรถมอเตอร์ไซค์โบราณ
ค่ะ
รถคลาสสิกเหมือนคุณเอเอ อยากจะให้คุณเอเอนะคะ ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุก ๆ คนที่กำลังหลงใหลในสิ่งที่เรารักเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใน ถ้าเกิดเรารักในรถจักรยานยนต์โบราณนะคะ หรือว่าจะเป็นรถโบราณใดๆก็ช่าง เริ่มแรกก็ต้องเริ่มต้นที่ใจรักก่อนนะคะ ใจรักแล้วก็มุ่งมั่นที่จะมีมัน และที่สำคัญต้องรักมันจริงๆ เพราะว่าหนึ่ง การขี่จักรยานยนต์โบราณมันจะไม่ได้ขี่ perfect เหมือนรถสมัยใหม่ บางคนอาจจะ ท้อนะคะ เพราะว่าบางทีซ่อมไม่จบหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องอยู่ที่ใจอย่างเดียวค่ะ ใจล้วนๆ ใจล้วนๆต้องรัก แล้วก็ต้อง คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจเหมือนสมัยสมัยเอเด็กๆนะคะ ที่เริ่มเข้าเล่นจักรยานยนต์รถโบราณใหม่ๆพ่อกับแม่นี่จะไม่เข้าใจเลยทำไมขยันซ่อมจังว่ารถทำไมซ่อมไม่เสร็จสักทีอย่างงี้ <laughs> คือมันต้องใจล้วนๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำต้องเข้าใจมันด้วยอะค่ะต้อง
ค่ะ
เออ
เข้าใจใ
อืม
ด
ช่ค่ะ
โอ้
ี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนอยากรู้ก็คือรถคลาสสิกแบบเนี้ยหาอะไหล่ยากไหมอะคุณเอเออะไหล่ที่เราเอามาเปลี่ยนต่างๆ หรือว่าถ้าหากว่าน้องเขามีปัญหาต่างๆ เราจะหาอะไหล่มาจากไหนอะคะอืม
ยังมีอยู่ค่ะยังมียังมียังยังมีอยู่ทั่วไปค่ะ
ยังมีอยู่ ค่ะ
อาจจะมาจาก คนที่รู้จักกัน และที่สำคัญ หลายๆหลายๆคนที่รักในรถจักรยานยนต์โบราณก็พยายาม produce ทำ product ออกมาเป็น
อา
reproduction เพื่อที่จะให้รถพวกนี้ยังมีชื่อและยังขี่ยังโลดแล่นอยู่บนถนนอยู่ เพราะฉะนั้นหาอะไรถามว่ายากไหมก็บางอย่างค่ะ
ค่ะ
บางอย่างแต่หาได้หาได้เพราะ
ค่ะ อยู่ในวงการที่
อ๋อ
สมบัติผัดกันชม
อืมเขา
อ่าใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ในวงของคนที่เขารักเหมือน ๆ กันเนาะแม่เนาะอืม
ใช่ ดีแล้วคุณเอมาพูดถึงว่าอยู่ดีๆนะเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมารู้ไส้รู้พุงกับมอเตอร์ไซค์ได้ขนาดนี้ได้ยังไง
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปดูซิว่าเขาเป็นใครชีวิตเขาเป็นใครเขาถึงมาวุ่นวายกับเจ้ามอเตอร์ไซค์นี้นะฝนเนาะอืม
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวมารู้จักกับคุณเอเอให้มากยิ่งขึ้นสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะพักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
Herday วันของเธอ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอ ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นโซดาลีโอ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้มต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆอีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
Herday วันของเธอ เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน สิบ ปี ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด Playmax สี่รสลองเลย
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ได้ทิ้งท้ายไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกชีวิตของคุณเอเอดิว่าทำไมเขาถึงได้รับรู้ถึงความเป็นมาของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงรู้ไส้รู้พุงว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ชีวิตเริ่มต้นที่เรียกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ
ใช
มีค่วามลำบากนะคะ แต่ความลำบากเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความฝันของเธอ
ค่ะ
แล้วก็การตั้งเป้าหมายในชีวิตของเธอด้วยนะคะ มาค่ะลุยต่อเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
คุณอีคุณเอเอขา
คุณเอเอ ยังอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ
จะเรียกคุณอินเดียนหรือเอเอ
ค่ะ
เอเอเดี๋ยวบอก
<laughs>
<laughs>
ว่าเอ่อตอนเด็กๆชีวิตลำบากมากใช่ไหมลูก
ลำบากค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็เอ่อใช้เอ่อเรียกได้ว่าเป็นทำงานรับจ้างอะค่ะรับจ้างก็คือคุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่อู่อีแตนแห่งหนึ่งในอำเภอพิมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ คุณแม่ก็ทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็เอ่อเย็บผ้าเป็นรายได้เสริม อีกครั้งหนึ่งเราก็สมัยเด็กๆก็ก่อนที่จะออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนก็ต้องช่วยแม่เย็บผ้าให้เสร็จก่อนถึงจะได้ออกไปวิ่งเล่น
ค่ะ
แล้วก็โตมาแบบนั้นจนมีโอกาสคุณพ่อได้มีโอกาสที่จะเปิดอู่ต่อรถอีแตนเป็นของตัวเอง
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเรามีเงินทุนจำกัด แล้วก็ภาษาชาวบ้านเลยเราก็เริ่มต้นจากเพิงหมาแหงนธรรมดานะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ไม่มีประตูหน้ารั้วนอนกันพ่อแม่ลูกนะคะ
ถูกจ้ะ
อืม
เริ่มต้นจากตรงนั้น แล้วก็ฝ่าฟันมาเรื่อยๆจนมีการความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นอู่ต่อตัวรถอีแตนอู่ต่อรุ่งเรืองอำเภอพิมายจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนี
อ๋อ สู้จ่นถึงอันนี้หมายถึงครอบครัวเนาะสู้จนถึงคุณพ่อได้เป็น
ใช่ ค่ะ
ครอบครัวค่ะ
เจ้าของเจ้าขอ่งอู่ต่อ
ใช
ใช่ค่ะ
รถอีแตนเลยนะ
อู่ต่อรถอีแตนนะคะที่อำเภอพิมาย
ทีนี้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยครอบครัวเออมีปัญหาแหละเนาะเราก็ไม่ได้ร่ำรวยมาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเรียนเมืองนอกได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ คืออันที่จริงแล้วตอนที่อายุประมาณอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนนั้นก็ครอบครัวที่บ้านก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ก็ เอิ่ม อกหัก ไม่ได้คิดจะมาอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่อกหักแล้วเหมือน แล้วก็อยากหนี อยากหนีเลยขอคุณแม่มาค่ะ
อืม
คุณพ่อไม่ให้มานะคะ คุณพ่อไม่ไปส่งที่
ค่ะ
เอิ่ม
แอร์พอร์ต
สนามบินด้วย
อ่า
อ้อ
ใช่ เพราะเขาบอกว่าไม่อยากให้ไป แต่ว่าเราก็ดื้อเนาะ เรากำลังไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ก็กะว่าหนีซะก่อนไปตั้งหลักซะหน่อย
อืม
ก็เลย เอิ่ม ขอคุณแม่ คุณแม่ก็ให้มาค่ะ
ค่ะ
ไปรีไป
พอมาแล้วก็
ไป restart ใหม่นะคะ
reset
ไปรีใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ก็เหมือน ใช่ นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะชีวิตที่นู่นเริ่มต้นเลยนี่เราไปเดินทางคนเดียวด้วย
ถูกต้องค่ะ อืม
แล้วก็ เอ่อ การใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นนี่ลำบากหรือว่าเราเป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้เราได้ฟังได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะช่วงช่วงเริ่มแรกมันลำบากแน่นอนหนึ่งภาษาเรานะคะภาษาเราไม่ได้ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเราก็เริ่มใหม่เลยนะคะ
ค่ะ อืม
มันก็ยากแม้กระทั่งเราจะออกไปซื้อโดนัทชิ้นหนึ่งเนี่ยเราพูดไม่ได้อะตอนแรกๆ
อืม ค่ะ
คือการเรียนภาษาอังกฤษที่เมืองไทยกับการไป speaking เลยเนี่ยมันต่างกันมากมาเจอ American accent เนี่ยเราเริ่มเรางงไปเลยแต่ด้วยความว่ากดดันวันนั้นจำได้ว่าเราไปซื้อโดนัทแล้วเราพยายามจะสื่อสารกับเขาว่าเราอยากจะทานโดนัทนู่นนี่นั่น
อื ม อื ม ค่ะ
เอ่อเขาไม่น่ารักกับเราเราก็
อ๋อ
อืม
เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะกลับมาเราก็กลับไปที่บ้าน
เออ
host เลยแล้วบอก host ว่าฉันต้องการทีวีหนังอเมริกันที่ไม่มีซับไตเติลนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปจัดการแล้วเราก็เปิดฟังเลย
ค่ะ
twenty-four seven ไม่เคยปิดเลยฟังจนเข้าใจแล้ว
อืม
เออ
ก็จำได้ว่าน่าจะประมาณเดือนกว่าๆเดินไปที่ร้านโดนัทร้านนั้นร้านเดิม
ค่ะ ร้านโดนัต อืม
แล้วไปสั่งโดนัทกับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
แล้วก็บอกเขาด้วยว่าจำได้ไหมว่าเมื่อสอง่เดือนที่
นี
อืม
แล้ว
อ้
เขา
อ
เขาอึ้งไปเลย
อ้อ
รู้ฤทธิ์สาวพิมายฉันแล้ว
เนี่ย เออเป็นแรงผลักดันเนาะ
ถูกต้องค่ะต้องทำให้เจอ
คือแบบ เราไม่ร้องไห้เราไม่ฟูมฟายกับการที่เราสั่งไม่ได้
มันเป็นแรงผลักดันใช่ค่ะ
กับการที่เรา เอ่อ ใช้ชีวิตยากลำบาก แต่ว่าเราเอาจุดนั้นน่ะ
สู้เนาะ
มาสู้นะ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะจนถึงวันนี้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็ใช้เวลาแค่
ถูกต้องค่ะ
สองเดือนเท่านั้น ก็สามารถ
ค่ะ
Speak English ได้เลยอืม
เออ เอเอเอาตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Herday หน่อยได้ไหมคะว่าบางทีบางทีมีคนทำให้เรารู้สึกแย่ลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราจะฉุดพลังเราตัวเราขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะ อือ ๆ
เวลามีคนที่ทำ push คือเรียกอะไรเดียวเวลามีคนทำให้คุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวคุณเองอ่ะให้เป็นเปลี่ยนมาเป็นพลังค่ะแล้วบอกว่าเดี๋ยววันนึงจะกลับมาแล้วคุณจะจำชื่อเราให้พูดแค่นี้ค่ะท่องไว้ท่องไว้แล้วมันจะมันจะมาเองค่ะทางออกมันจะมาเองอย่างเออยู่เมืองไทยนี่เราแบบอุ้ยกลัวกลัวที่จะพูดกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษกลัวจังเลยแต่พอถึงวันที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันความกลัวมันต้องหายค่ะเพราะว่าเรามายืนอยู่จุดนี้แล้วเราต้องข้ามความกลัวออกไปเสร็จแล้วทุกอย่างมันจะดีเองเราจะทำได้เองทุกอย่างเอบอกเลยว่าต้องบอกกับตัวเองท่องกับตัว
อือฮึ ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม ทุกอย่างจะโฟลว์
ยอด
เองไว้ว่าเราจะต้องทำอะไรตั้งมุ่งมั่นเอาไว้แล้วมันสำเร็จแน่นอนค่ะ
อืม อื้อ
ไม่มี
อืม
ฮือ
อะไรที่เราทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ไม่มีใครทำให้เราแพ้ได้เนาะนอกจากเราไม่ทำมันเองเนาะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องชอบ
สุดยอด
ถูกต้องค่ะ
จังเลยชอบ mindset นี้มาก ๆ เลยนะคะ
<laughs>
อืม แล้วก็ไม่ยอม
อืม
ค่ะ
แพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ ทั้งสิ้นด้วย
อืม
ตรงนี้แหละก็เลยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่า เธอสามารถขับรถโบราณได้ในระยะทางไกล ๆแล้วก็หลาย
อืม
ๆ วันด้วยตัวผู้หญิงคนเดียวอะแม่
อืม
ไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชมขา
ค่ะ
คือถ้าผ่านคือถ้าผ่านอุปสรรคไปได้แล้วไปทำเขาเรียกว่าไปทำโจทย์ไหนก็ได้อะขอให้ผ่านขีด
เออ อ้อ
ใช่ค่ะ
จำกัดตัวเองไปให้ได้นะเอ่เอเนาะ
ใช ค่ะ
ถูกต้องค่ะตอนนี้เราไม่ว่าอะไรเข้ามาข้างหน้าเราไม่กลัวแล้วค่ะเพราะว่าเราผ่านจุดที่ยากที่สุดสิ่งที่ยากที่สุดคือการสู้กับตัวเอง สู้กับความคิดของตัวเอง
ค่ะ
เพราะความคิดของเรากับร่างกายที่มันเหนื่อยล้ามันจะบอกเราให้เรายอมแพ้
อ่า
แต่เราไม่ยอม ถ้าเราข้ามตรงนั้นมาได้
อืม
ไม่ว่าอะไรเนี่ยข้างหน้าเราณตอนนี้เอไม่กลัวแล้วค่ะ
ค่ะอืม
อืม เลิศเลย
ใช่
ชอบมาก
อ่างั้นเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงขอย้อนกลับไปที่มอเตอร์ไซค์โบราณเนาะ
ค่ะแม่
สำหรับหลายๆคนนะคะที่เขาก็มีฝันเหมือนคุณเอเอนี่แหละเนาะให้คุณเอเอพุชกำลังใจให้เขาหน่อยนะคะว่าเขาก็สามารถที่จะเดินทางมาแล้วก็รู้สึกถึงความรู้สึกแห่งความภาคภูมิใจนี้ได้ค่ะคุณเอเชิญค่ะ
ค่ะ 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 อยากจะบอกว่าพี่ๆน้องๆที่สน เอ่อ ที่มีความสนใจกับจักรยานยนต์รถโบราณนะคะ
ค่ะ
เอ่อ คือเราอะความสำเร็จนะไม่ได้หมายความว่าเรามีกี่คัน ความสำเร็จคือเราเล่นแบบไหน
อ่า
เรารักมันแบบไหน แล้วเราพามันเดินทางไปแบบไหน ความฝันของเอคือเล่นรถจักรยานยนต์โบราณแล้ว เอจะต้องพารถคันที่เอรักเนี่ยต้องไปพิ-ต้องพามันไปพิสูจน์ให้
อือ
ค่ะ
ได้การที่เราพิสูจน์สำเร็จแล้วนั่นคือความสำเร็จ
หือ
ไม่ใช่ว่า เอ่อ ความสำเร็จของเอไม่ได้หมายความว่าต้องมี เอ่อ รถจักรยานยนต์โบราณกี่รุ่นหรือกี่คันไม่ใช่ค่ะ
อืม
คือ
ค่ะ
จุดมุ่งหมายของเอคือตรงนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วพารถที่เรารักกว่าเราจะมีมันกว่าเราจะทำงานเก็บเงิน แต่ละบาทแต่ละสตางค์เพื่อที่จะได้รถคันนี้มาความภูมิใจมันต่างกันมากๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คนที่ สนใจนะคะ รักมันจริงๆ ถึงจะเก็บวันละชิ้น หาเงินเก็บวันละชิ้นแล้วมาประกอบเป็นคัน ความหมายมันมีมากมายกว่าคนที่
ค่ะ อืม
มีพ่อแม่ให้เงินมาแล้วซื้อตุ้มมาคันนึงแล้วมาขี่โกโก้
อืม
ความ ความความ
อืม
ความหมายมันจะต่างกันมากค่ะความรู้สึกมันจะต่างกันมาก
ค่ะ
ตรงนี้อะค่ะ เอคิดว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมัน
ค่ะ ในสิ่งที่เรารัก
<laughs> ตาแดง
ตื้นตัน
อืม
เขาเรียกว่าปั้นมากับมือใช่ไหมน้องเอปั้นมากับ
ใช่แล้วก็เป็น ความ
ใช่ค่ะ
มือ
ภาค
ถูกต้องค่ะ
นะ
ภูมิใจของเรานั่นเอง
ถูกต้องค่ะคุณผัดไทยใช่ค่ะ
ค่ะเชื่อว่าตอนนี้นะคะ
อืม
แฟนๆที่กำลังชมอยู่อยากจะติดตามละ มีช่องทางไหนให้เราได้ติดตามคุณเอเอได้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของ เอิ่ม Indian Motorcycle of Springfield นะคะ แล้วก็
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวกาญจนาก้านขุนทดนะคะ แล้วก็
อืม
Instagram ของ เอิ่ม Indian Motorcycle of Springfield แล้วก็ Instagram ของ เอ เองนะคะ Indian underscore A
ค่ะ คุณเอเอมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะยินดีค่ะคุณฝนยินดีค่ะ
สำหรับ แรงผลักดัน
คุณผัดไทย
ค่ะ กำลังใจต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคุณเอเอนะคะอ่ะ
ค่ะ อ่า
วันนี้แม่เผลอแป๊บเดียวหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ยหมดเวลา ค่ะ
ขอบคุณชุดของฝนจากวานาบีควีนด้วยนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่กับรายการ Herday ของเราช่องเก้า
ค่ะ
เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ